Tom Cruise เสี่ยงชีวิตทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไร ภาพยนตร์ชุด Mission Impossible ได้สร้างชื่อเสียงอย่างกว้างขวางในฐานะกรณีศึกษาที่โดดเด่นในโลกของภาพยนตร์ Action โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการพึ่งพาศิลปะการแสดงผาดโผนจริงโดยนักแสดงนำของเรื่องอย่าง Tom Cruise ตลอดหลายภาคที่ผ่านมาความท้าทายและความอันตรายของการแสดงผาดโผนเหล่านี้ได้เพิ่มระดับขึ้นอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งในภาคหลังๆได้ถูกกล่าวขานว่าเป็นฉากผาดโผนที่อันตรายที่สุดเท่าที่เคยถ่ายทำมา ซึ่งแล้วอะไรคือแรงจูงใจที่ผลักดัน Tom Cruise ให้ยอมเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตเพื่อแฟรนไชส์นี้และความมุ่งมั่นนี้ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ในวงกว้างอย่างไรลองมาดูกันครับ แฟรนไชส์ที่ถูกกำหนดด้วยความอันตราย ภาพยนตร์ชุด Mission Impossible ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงจากภาพยนตร์ระทึกขวัญที่เน้นการจารกรรมมากขึ้นในภาคแรกไปสู่การกำหนดภาพลักษณ์ด้วยฉากผาดโผนขนาดใหญ่ที่ท้าทายความตายมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งฉากใหญ่แสนอันตรายเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการยกระดับความตื่นเต้นและความตระการตาให้กลายเป็นจุดเด่นของแฟรนไชส์ เวด อีสต์วูดผู้ประสานงานด้านฉากผาดโผนตั้งแต่ในภาคที่ห้าบอกว่าครูซฝึกฝนอยู่เสมอและหาวิธีการสร้างฉากผาดโผนใหม่ๆในแต่ละภาคซึ่งไม่มีวี่แววว่าจะลดความตั้งใจลงเลยรวมถึงไซมอน เพ็กนักแสดงร่วมบอกว่าเคยเห็นครูซยิ้มอย่างมีความสุขขณะถ่ายทำฉากปีนตึกเบิร์จคาลิฟาและที่ห้อยตัวอยู่ข้างเครื่องบิน แฟรนไชส์ได้จงใจนำปรัชญาใหญ่กว่าเดิมย่อมดีกว่ามาใช้ในการแสดงผาดโผนซึ่งอาจมีแรงผลักดันมาจากความคาดหวังของผู้ชมและความจำเป็นในการแข่งขันในประเภทของภาพยนตร์ Action ผู้กำกับ Christopher McQuarrie และผู้ดูแลฉากผาดโผนยังได้บอกถึงความจำเป็นในการต้องทำให้เหนือกว่าภาคก่อนๆหน้าอย่างชัดเจนรวมถึงการตลาดของหนังที่ก็มักจะเน้นย้ำถึงสเกลและความอันตรายของฉากผาดโผนใหม่ๆก็มีไว้เพื่อยกระดับความตื่นตาตื่นใจและเพื่อดึงดูดและรักษากลุ่มผู้ชม แรงจูงใจทำไมครูซถึงยอมเสี่ยงชีวิตทั้งหมดนี้ แรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังการแสดงผาดโผนสุดขั้วของ Tom Cruise นั้นมีหลายแง่มุมขอไล่ไปทีละข้อนะครับ ความมุ่งมั่นต่อความสมจริงในภาพยนตร์ครูซเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในพลังของความสมจริงในภาพยนตร์เขายังคงมุ่งมั่นในการจะสร้างความสมจริงผ่านการแสดงอย่างไม่ลดละแม้ว่าเขาจะมีอายุมากขึ้นก็ตามเขาให้สัมภาษณ์กับ The Hollywood Reporter ไว้ว่าการใช้ ซี จี ไอ อาจทำได้ง่ายกว่าแต่คนดูจะรู้สึกถึงความแตกต่างผมต้องการให้พวกเขารู้สึกถึงความเสี่ยงจริงๆ ในยุคที่เทคโนโลยี ซี จี ไอ ก้าวหน้าการยืนกรานที่จะทำฉากเสี่ยงด้วยตัวเองกลายเป็นจุดขายสำคัญของแฟรนไชส์และสร้างความแตกต่างในตลาดภาพยนตร์ Action ผู้กำกับแมคคอรีบอกเพิ่มเติมว่าทอมไม่ได้คิดว่าเขากำลังทำ Stunt เขาคิดว่ากำลังเล่าเรื่องผ่านการกระทำนั่นคือความแตกต่างระหว่างสิ่งที่เขาทำกับ Stunt แมนทั่วไป นี่จึงแสดงให้เห็นว่าสำหรับครูซการแสดง Stunt คือส่วนหนึ่งของศิลปะการแสดงไม่ใช่เพียงแค่การโชว์ความกล้าหลายครั้งที่ครูซยืนกรานที่จะแสดงฉากอันตรายแม้จะมีความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นเช่นการใช้มีดจริงในภาคสองการห้อยตัวจากเครื่องบินโดยมีอุปกรณ์ช่วยเหลือน้อยที่สุดในภาคห้าและหก การที่ครูซแสดงผาดโผนด้วยตัวเองมาตั้งแต่ภาคแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก บ่งชี้ถึงความทุ่มเทในระยะยาวมากกว่ากระแสที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวซึ่งแสดงให้เห็นว่านี่เป็นส่วนสำคัญของแนวทางการสร้างภาพยนตร์ของเขาความทุ่มเทนี้ทำให้ครูซแตกต่างจากดารา Action ร่วมสมัยหลายคนที่พึ่งพา ซี จี ไอ และนักแสดงแทนมากขึ้นเรื่อยๆทำให้เขากลายเป็นผู้สนับสนุนเทคนิคพิเศษจริงและหวนรำลึกถึงยุคแรกๆของการสร้างภาพยนตร์ อีกทั้งผู้กำกับคริสโตเฟอร์โนแลนซึ่งเป็นที่รู้จักในการใช้เทคนิคแบบ Practical Effect มากกว่า ซี จี ไอ ยังได้กล่าวชื่นชมครูซไว้ว่าสิ่งที่ครูซทำกำลังรักษาศิลปะของการสร้างภาพยนตร์แบบดั้งเดิมเอาไว้เป็นการเตือนให้ทุกคนเห็นว่าภาพยนตร์ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาคอมพิวเตอร์ทั้งหมดฉากผาดโผนเพื่อพัฒนาตัวละครอีธานฮันต์ การแสดงผาดโผนของครูซเป็นส่วนสำคัญในการแสดงเป็นอีธานฮันต์ซึ่งเสริมสร้างภาพลักษณ์ของตัวละครในฐานะสายลับที่มีความสามารถมุ่งมั่นและเกือบจะเหนือมนุษย์ความเสี่ยงทางกายภาพที่ครูซแบกรับนั้นสะท้อนให้เห็นถึงภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ที่ฮันต้องเผชิญ ผู้กำกับแมคคอรีบอกว่าอีธานฮันเป็นคนหุนหันพลันแล่นที่ไม่ได้ต้องการจะทำในสิ่งที่เขาลงมือทำไปดังนั้นความมุ่งมั่นของครูซในการแสดงผาดโผนด้วยตัวเองจึงช่วยให้เขาสามารถแสดงความกลัวและความมุ่งมั่นที่แท้จริงของตัวละครออกมาได้ซึ่งจะส่งผลต่อผู้ชม และเมื่อผู้ชมเห็นและรู้ว่าครูซกำลังแสดงผาดโผนด้วยตัวเองนั้นจึงทำให้เห็นถึงความสามารถและความยืดหยุ่นของฮันซึ่งสร้างความผูกพันที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นกับตัวละครความอันตรายที่เพิ่มขึ้นของฉากผาดโผนสามารถตีความได้ว่าเป็นการสะท้อนถึงความเสี่ยงและความท้าทายที่เพิ่มขึ้นที่ฮันต้องเผชิญในแต่ละภาคต่อๆมาบทบาทของครูซในฐานะผู้อำนวยการสร้าง Tom Cruise รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสร้างหนังชุดนี้มาตั้งแต่ภาคแรกซึ่งทำให้เขามีอำนาจควบคุมทิศทางความคิดสร้างสรรค์ของภาพยนตร์รวมถึงจัดลำดับความสำคัญของฉากผาดโผนให้สอดคล้องไปกับวิสัยทัศน์ของเขา การยืนกรานของเขาในการแสดงผาดโผนอาจเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์หรือในที่นี้ก็คือภาพยนตร์จะเป็นชิ้นงานที่มีเอกลักษณ์และน่าสนใจอย่างไรก็ตามมีหลายครั้งที่ความมุ่งมั่นของครูซต่อฉากผาดโผนได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการตัดสินใจในการผลิตเช่นการที่เขาไล่บริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งออกเนื่องจากปฏิเสธที่จะให้ความคุ้มครองจากการที่เขาจะปีนตึกเบิร์จคาลิฟาในภาคสี่กรณีนี้แสดงให้เห็นถึงอำนาจควบคุมสำคัญที่ครูซมีต่อการผลิตและความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ต่อวิสัยทัศน์ของเขาเกี่ยวกับฉากผาดโผน การสร้างมรดกทางวัฒนธรรม การแสดงผาดโผนของครูซในแฟรนไชส์นี้มีส่วนสำคัญในการสร้างมรดกของเขาในฐานะดารา Action และมีอิทธิพลต่อประเภทของภาพยนตร์ Action ในวงกว้าง ความทุ่มเทของเขาในการเล่นจริงได้สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการภาพยนตร์ และนักแสดง Action อื่นๆ นักวิจารณ์และนักวิชาการในอุตสาหกรรมภาพยนตร์หลายคนยังได้ให้คำนิยามถึงครูซไว้ว่าเป็นดารา Action คนสุดท้าย การส่งต่อมรดกนี้ที่ชัดเจนในยุคใหม่เลยก็เช่น แฟรนไชส์จอห์นวิกที่เน้นการต่อสู้แบบสมจริง โดยมีเคียนูรีฟเล่นฉาก Stunt เองเป็นส่วนใหญ่ หรืออย่างแฟรนไชส์ Fast and Furious ที่พยายามสร้างฉาก Action ที่น่าตื่นเต้นยิ่งขึ้นในแต่ละภาค ท้ายที่สุดแล้ว เมื่อคิดถึงสิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่นี้ว่า Tom Cruise เสี่ยงชีวิตทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไร คำตอบย่อมไม่ได้มีเพียงหนึ่งเดียว แต่เป็นการผสมผสานของปัจจัยหลายประการเข้าไว้ด้วยกัน ครูซยังได้เคยให้สัมภาษณ์กับ Time ซึ่งผมว่าก็ให้คำตอบถึงคำถามนี้ไว้ได้ครอบคลุมและชัดเจนเลยเหมือนกันครับว่าสำหรับผมภาพยนตร์เป็นศิลปะที่มีพลังมากมันสามารถพาผู้คนไปยังโลกที่พวกเขาไม่เคยไป ให้ประสบการณ์ที่พวกเขาไม่มีวันได้สัมผัส การทำ Stunt เหล่านี้เป็นวิธีหนึ่งที่ผมจะมอบประสบการณ์จริงให้กับผู้ชม เป็นเหมือนการเคารพต่อศิลปะของภาพยนตร์ และผู้ชมที่สนับสนุนผมมาตลอด และการมาของภาคล่าสุด Mission Impossible The Final Reckoning ก็เป็นอีกครั้งที่เขาจะต่อยอดความตั้งใจนี้ ครั้งนี้ครูซกลับไปเกาะปีกเครื่องบินอีกครั้ง โหนตัวอยู่กลางอากาศที่ระดับความสูง หนึ่งหมื่น ฟุต และความเร็วที่มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง จนทำให้เขาแทบหายใจไม่ออก รวมถึงฉากใต้น้ำที่ถ่ายทำกันในแท้งน้ำขนาด แปดจุดห้า ล้านลิตร ซึ่งครูซต้องอยู่ในนั้นเป็นเวลา สิบ นาที และเผชิญหน้ากับภาวะขาดออกซิเจน ครูซให้สัมภาษณ์ว่าเขาหายใจเอาคาร์บอนไดออกไซด์ของตัวเองเข้าไป ซึ่งพอสะสมในร่างกายมากเข้า ก็จะส่งผลต่อกล้ามเนื้อและการเคลื่อนไหว ทำให้เขาต้องตั้งสติเป็นอย่างมาก ระหว่างถ่ายทำ จากทั้งหมดนี้ ท่ามกลางยุคที่เทคโนโลยีสามารถจำลองเกือบทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่การเสี่ยงชีวิตของครูซในแฟรนไชส์ Mission Impossible คือการยืนยันถึงคุณค่าของความจริงในผลงานศิลปะ เป็นการแสดงออกถึงความทุ่มเทอย่างสุดขีดต่อศิลปะการแสดง เป็นความเชื่อมั่นในพลังของภาพยนตร์ที่สามารถสร้างประสบการณ์ที่แตกต่าง และเป็นการสร้างมรดกทางวัฒนธรรมที่จะอยู่ในความทรงจำของผู้ชมไปอีกนาน
One last time.